สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำ drop down list นะครับใน Google Sheet นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ในการที่ไม่ต้องพิมพ์ในการเลือกเอานะครับ เราก็มีช้อยเลือกโดยคลิกเข้าไปเลือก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 เลยนะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์หรือไม่ต้องไปกรอกนะครับ นี้เราจะทำใน Google Sheet นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มเราจะทำก็จะทำประมาณนี้นะครับ นี่คือฟอร์มที่เราจะทำนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราไปเข้าที่ไดของเรานะครับ ไปเข้าที่ Drive ไปเข้าที่อันนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับว่า Google Sheet นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ในที่นี้ผมเป็น Google Sheet นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่ Google Sheet เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ชีตตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับเมื่อเรากดเข้าไปนี่ก็จะเป็น spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า drop down list ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ drop down list ซึ่งวิธีการที่เราจะทำนะครับ เราจะทำตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีหัวข้อคือ drop down list ใน Google Sheet หัวข้อมันก็คือ drop ใน Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างตารางขึ้นมาครับ เราอันแรกเราเอา อันแรกเราใช้ว่าที่ ลำดับที่นั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือคำนำหน้า อันที่สามก็คือชื่อ สกุล อันที่สี่เกรด ผลการเรียนนะครับ ผลการเรียนเอาใหม่นะครับ ที่ตรงนี้ขยายออกมาให้พอดีนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ตาราง แล้วก็ใส่เป็นพื้นหลัง เทสีลงไปนะครับ เอาพื้นหลัง เอาสีนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดกลาง ดำนิดนึงครับ จะได้ชัดๆ เสร็จแล้วก็ใส่ที่หนึ่งที่สอง เราก็เคลือบแล้วก็ลากเลยนะครับ ลากมาสักเอาสัก5คนแล้วกัน คำนำหน้าเนี่ยเราจะเอาไว้ก่อนนะครับ ชื่อสมมติว่ามีชื่อว่า ชื่อตามนี้แล้วกันนะครับ ผมขอก๊อปตรงนี้เลยนะครับ ก็จะชื่อตามนี้เลย แต่แล้วตรงนี้เราก็ทำเป็นตารางนะครับทำเป็นตาราง เราก็จะได้ข้อมูลดิบๆแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้เราก็จัดให้มันพอดีนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวประสานเซลล์ แล้วก็ ประสานในแนวนอนนะครับ จัดกลาง เพิ่มฟอนต์สัก 12 ทำเป็น B แล้วกันนะครับทำเป็นนี่เป็นหัวข้อมันนะครับ ทีนี้ในช่องนี้นะครับ เราจะใส่เป็นคำนำหน้าเนาะคำนำหน้าก็จะมีนาย นางสาวเด็กเด็กชาย แล้วก็เด็กหญิง เอาอีกช่องหนึ่งครับ ช่องนี้มันก็จะเป็นเกรด เกรดก็จะมีเกรด 4 3.5 เกรด3 2.5 2 1.5 1 ล่อมศประมาณนี้นะครับเกรด เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ drop down เลยนะครับ วิธีการทำก็ ให้เรามาที่ตัวเซลล์ที่เราต้องการที่จะทำนะครับ เราจะทำตรงนี้เราก็ เอาเมาส์มาคลิกไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่คำว่าข้อมูลนะครับ มาที่ข้อมูล มาที่คำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับ มาที่ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ตัวเกณฑ์ตรงนี้เราก็เอาตามนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็ได้ เอาเกณฑ์ตามนี้แหละนะครับ ตัวที่เราจะต้องมาใส่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราจะเอาคำนำหน้าเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เวลาเราจะเลือกเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็มาคลิกตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะมาตัวสุดท้ายให้เรานะครับ กดชิปค้างไว้ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยแล้วก็ตกลงนะครับ แล้วก็บันทึก เราก็จะได้ drop down ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นาย ทีนี้เราก็ลากลงมานะครับ ลากลงมาเลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเลือกเอานางสาว นาย นางสาว แล้วก็เด็กหญิงตรงนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเอาเข้าไปอีกก็ได้นะครับ ทีนี้เกรดนะครับ เหมือนกันนะครับ เกรดเราก็ทำเหมือนกัน เราก็เอาเมาส์มาไว้ตรงนี้นะครับ ลากเมาส์มาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ข้อมูลนะครับ ไปที่ ตรวจสอบข้อมูล ไปที่เซลล์ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาเลือกตัวนี้นะครับอันนี้เลื่อนลงมานิดนึง เราก็ คลิกที่ตัวแรก แล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่คำว่ามศ เสร็จแล้วเราก็ตกลงนะครับ บันทึกเขาจะขึ้นอันนี้มา เมื่อขึ้นอันนี้มานะครับ เราก็ได้เกรดในเกรด4ตัวนี้เราก็ต้องลากลงมาอีกนะครับ ลากลงมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ได้เกรด3 2 เกรด2แบบนี้นะครับพอเรากรอกเสร็จนะครับ เราไม่อยากให้มันมีแถบเลื่อนแล้วก็ออกไปนะครับ ต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ มาคลิก เสร็จแล้วไปที่ การตรวจสอบข้อมูล ไม่มีแถบเลื่อน อย่างนี้ครับ มันก็จะมีเหลือแค่ตัวนี้นะครับ เราก็ เอาแค่นี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเอา เราจะเอาออกก็ได้นะครับ เอาออกแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ มันก็จะเป็นปกติแค่เราไม่อยากจะใส่เฉยๆ หรือถ้าเราอยากใส่ถ้าเยอะเราไม่ขี้เกียจพิมพ์แล้วก็ทำ drop down แบบที่ผมว่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ drop down ซึ่งก็ เดี๋ยวนะครับ ผมจะใส่ drop down ไว้เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ใส่ข้อมูลใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเซลล์ตัวนี้ กด ตัวนี้นะครับ นี่เราจะให้โชว์ เราต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะใส่เป็นตัวอื่นมันก็จะเป็นชื่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากลงมาได้เลยนะครับ เมื่อลากลงมาแล้วเราก็ค่อยมาเลือกนะครับ ว่าคนนี้ได้เกรดอะไรนะครับก็เปลี่ยนมศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการทำ drop down list นะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็เผื่อเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นเผื่อว่าต้องการที่จะทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเราอย่าไปลบออกนะครับ ถ้าลบออกตัวนี้มันก็จะอันนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ ตรงนี้เราก็ซ่อนไว้แล้วกันนะครับนี่เราก็ซ่อนไว้สองช่องนี้ซ่อนไว้เลยนะครับ นะครับซ่อนไว้แบบนี้นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำ drop down list ใน Google Sheet นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะทำนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ